สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่กับรถที่ช่องน้อง Lodjana Longxan เนาะตอนนี้น้องรถอยู่ที่แขวงเวียงจันทน์นั่นเองมาเฮือนพี่น้องเนาะตอนนี้มาเลาะอยู่ที่สวน อันนี้มะกล้วยเนาะอันนี้ก็เป็นสวนกล้วยงามขนาดเลยทุกคนมะกล้วยน้ำป้าต้นใหญ่แท้ใหญ่วะงามแท้งามวะสวนนี่อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงเป็ดเนาะอันนี้ก็จะเป็นสวนมะนาวอืมมะนาวไร้แก่น เป็นสวนกว้างไปพู้นเลย อันนี้ก็เลี้ยงเป็ดอยู่ตามระหว่าง ระหว่างมะนาว เดี๋ยวน้องเราจะพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนที่เพิ่นต้มเหล้า ต้มเหล้าขาว เจ้าเมาเด้อ
เอาไก่เอาเป็ด
เออ
มือขึ้นเหนือพุ่น
โอ้โต
ตามอันนี้สุกเลยอะสุกแก
ตอนนี้พวกตอนนี้น้องรถมาบ่อนที่เพิ่นต้มเหล้าเนาะ ซึ่งอันนี้แม่นวิธีต้มเหล้าขาว ต้มเหล้าขาวเนาะ นี่นี่นี่อันนี้จะเป็นเอาขี้แกบ เอาขี้แกบต้มเอา อ๋อ เหล้ามันจะออกมาอยู่นี่เนาะ นี่ทุกคนใสมากเลย อืม กลิ่นมันฉุนมาก
อ่าแล้วจะตุกแล้วเนี่ยแต่ค่ะ
อันนี้ก็แม่นวิธีต้มเหล้าขาว ซึ่งเพิ่นเอาขี้แกบดังเอา เพราะว่าเคยเห็นอยู่บ่อนอื่นหั้นแม่น คือซาแม่บางเคยต้มหั้นแม่นเอาฟืนต้ม เอาฟืนต้มเอาเนาะ อันนี้เพิ่นเอาขี้แกบ มาเบิ่งน้ำมัน อันนี้แม่นน้ำเหล้าที่มันออกมา กลิ่นฉุนขนาดทุกคน นี่ ต้มมาแล้วเพิ่นยังมาตองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะมีขี้เหงื่อแด่หน่อยหนึ่ง ว้าย ตัวนี้สิเต็มแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนเคี่ยนน้ำ มีสองเตา อ้าว เออ ซาเอาขี้แกบดังนี่แม่นง่าย ง่ายกว่าเอาฟืนเนาะ เพราะว่าฟืนนี่ยังสิได้มาซนอิหยังร้อนหน้าร้อนตา ซึ่งตอนนี้แม่บางก็บ่ได้ต้มแล้ว อันนี้ก็เป่าพัดลมใส่ นี่เพิ่นก็เลี้ยงเป็ด ไก่ เจ้าคือว่าเฮ็ดหลายอันแท้ เลี้ยงหมูแด่เลี้ยงเป็ดแด่
อืมเอาแหละ
โอ้ย อันนี้ก็เป็นคอกหมู ป้าหมูใหญ่ขนาด แม่พันธุ์มันนี่ ใหญ่มากเลย อ่า ได้อยู่ประมาณ สองร้อยโล <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวแม่แม่พันธุ์มันเนาะ ป้ากวางขนาดเลยทุกคน จะมีสวนมะพร้าว อันนี้เป็นสวนหญ้า แล้วก็จะมีสวน สวนกล้วย แล้วก็ มีสวนมะนาว ว้าว มะพร้าว งัว งัวพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นหมู หมูลาดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหมูลาด นี่ อ้า งัวตัวใหญ่ขนาดทุกคน <laughs> หมู ใหญ่มาก อยู่แขวงเวียงจันทน์นี้เขาเจ้าส่วนหลายจะเห็นเขาเจ้าปลูกมักสลีเนาะทุกคนสังเกตเบิ่ง อยู่แคมเลียบแม่น้ำงื่มนี้ส่วนหลายเขาจะปลูกมักสลีส่วนใหญ่ อันนี้จะเอาขี้แกบดังเอาเนาะ บางคนก็จะเอาฟืน แต่ว่าเพิ่นเอาขี้แกบมันก็ง่ายต่อการเบิ่งเนาะ แล้วก็ จะมีอันนี้ก็เป็นวิธีต้มของเพิ่น บางคนก็จะใช้ฟืน แต่ว่าเพิ่นใช้ขี้แกบ อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำเนาะ ซึ่งใช้เปลี่ยนน้ำบ่ให้มันร้อน ถ้าน้ำตัวนี้ร้อนแล้วเหล้ามันจะบ่ลงเนาะ เพิ่นก็เลยว่าไดใส่ตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำของเพิ่น เอาขี้แกบดังสบายก็เอาฟืน เอาฟืนโอ้ร้อนแฮง
อืมฝืน ฝืนให้มันก็บ่ได้เคลียร์ลูก
โอ้ก็ได้ดังแฮงร้อนกว่านี้ซ้ำ
อืม
ฟืนหั้นนะหน้าดำนะ
ถ้าลงดีเลยโจกโจกอะไร
เออ
รู้ไหมมันมันบอกเจอเสื้อเขี้ยแก้
เออจะอินในเนอร์โทรศัพท์น่ะ
มีแก้มีมวนเลยละ
อยู่ที่บ้านเขาน่ะ
อืมเขามันอยู่มอสองอันนะ มันก็ออกไปนำอันนั้นฮะแล้วมันย้อยออกมาฮะ
เออ ถ้าไฟมอดแล้วมันบ่ลงเนาะ
เออ มันไฟดับแล้วมันบ่ลง
น้ำ
มันเริ่มมาออกแบบ
ไปเบิ่ง
ออกแบบเอง
ออกแบบก็คือ
ไปเบิ่งอยู่อันบ่อนเขาเคยต้มพุ่นไปเบิ่งแล้วก็มาก่อเอาอันนี้นะ
เออ
อันหม้อนี่ละแม่นบ่เฮ็ดซื้อมาเฮ้อ
อยู่ข้างหลังก็ทิ่มไว้เนี่ย
อันนี้เหรอใช้งานเอาเฮ็ด
อืม มันบ่พอส่งเขาเนี่ยนะอัน
นี่ต้มตลอดหรอกวันนั้นมาบ่ได้เงินเฮ็ดไปใจอย่าง
เอามาหมักมันคือน้ำในห้องเฮา น้ำในในห้องเฮาบ่เฮ็ดมันซื้อแต่ถังนึงหม้อนี่มาเฮ้อซื้อๆนะ
โอ้มันผิด บ่อนามัยจ้าเถื่ออีก
เออ เพาะเองอีว่านี่
อืม นี่ไข่หวนค่ะ
บ่ซาอนามัยใช่ไหม
บ่แตกแล้วติ
คือข้าวก็ออกหั่นเด้ อันนี้มันเป็นไข่หวน
ก็เป็ดเป็นดีก็หน่อยเสียงเนาะ
ก็เป็ดให้มันบ่มักตายได้เท่าเด้อออกมาเท่าเด้อก็ได้ตายลำน้อยนี่สองตัวสามตัวนี้ใกล้นี้เสือสิได้หั่นน่ะ สิได้ซ้ำหันนั่นน่ะไอ้บุญนั้นมื้อแลงแล้วมาไต้ไฟเฮออาเต้งไว้
ได้เมื่อ
ห้างมันท่านบ่ได้ตัดนะเมื่อเราจังตัดเอาเนื้อห้างมันนะ
จักโต <chuckles>
นี่นี่ก็ตัดไป
อืม ตัดมาอยู่หันมันบ่มี วันนี้เขาหันอ้าวลงเขาก็มาหลุดเออวันนี้เขาก็ขึ้นคือเก่าวันนี้น่ะ
เออ อืม
ล้านล้านหกกันเท่าไหร่ฮอดหกแสนบ่อีเสง
เอาขึ้นแล้วเราท่านยังเท่าเก่า ฮะ
ได้ฮอดหกแสนบ่
กำไรหันได้อยู่
อืมได้ก็จังเอ็ดได้อยู่
อืม
ขายเป็นตุกอันนี้ว่ะ
เออก็ยังเอาปุกหลายแม่
เออเป็นตุกอันนี้หันละตุกอันนี้ละตุกหนึ่งแสน อันนั้นแสนแปด
เออ
ส่งเข้า
ไอ้เสง
ถูกเนาะ
แสนแปดสองแสน ตุกสาวลิตรเนี่ยอันนี้ แล้วเอาเสื้อฟุ้ยนี่มันบ่ฮอดเนี่ยนะ
อืม
เอาเสื้อฟุ้ยนี่หัน อันมันมีแต่ฟุ้ยนึงแต่ล้านหกนึงมันต้องมีสิบตุกอันนี้เท่านั้น
เออ
อ๋อแต่อันนี้คือว่าเศร้าหงเนาะ
เงาอยู่กับ
มันคงมากกับขายกับเขา
ได้
เดี๋ยวเราจะเมื่อแล้ว
เฮ้ยมันบ่ขายเออเลี้ยง
ดินอยู่พี่ปลูกเดี๋ยวก็งามเนาะ
อืม
อืมปลูกหมากไม้ปลูกอันเด้อ ยามนี้ยังมีเขาอยู่ เออ ดี
ตื่นน่ะ
มันจังขนาดเจอรถเลยไป
รถน้องดี
บ่รถเขาบ่ได้เอามา เขารถเก๋ง ยันทางมันยากเอารถเอื้อยให้
เออ